ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้จะเป็นเซตลดราคามีดพร้อมฝักนะคะตัวใบมีดเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็กแหนบสิบล้อนะคะส่วนตัวฝักจะเป็นฝักไม้สักลมไฟแก๊สค่ะรับประกันงานสวยตรงปกรับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มแน่นอนค่ะลูกค้าค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะเล่มที่หนึ่งเล่มที่หนึ่งความยาวของใบมีดอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วสันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะ มาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟรัดหวายสวยงามเลยนะคะ ค่ะเซตนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะทุกเซตคือลดราคาตั้งแต่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถึง สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเซตเลยนะคะคือวันนี้นุชมาให้ราคาลดพิเศษแล้วห้ามต่อนะคะใครพร้อมโอนโอนได้เลยค่ะจะได้ราคาถูกมากค่ะเล่มที่สองนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะคะสันหนา ห้าจุดห้า มิลตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะมาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟ ค่ะเซตนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ลดแล้วห้ามต่อนะคะไม่ไม่ไม่ลดให้อีกแล้วนะคะเพราะว่าลดให้เยอะแล้วมีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาททุกเล่มพื้นที่ห่างไกลบวกเพิ่มห้าสิบบาททุกเล่มนะคะค่ะเซตที่สามความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา ห้าจุดห้า มิลนะคะตัวด้ามไม้มงคลความยาว ห้าจุดสี่ นิ้วนะคะมาพร้อมกับฝักไม้สัก รมไฟรัดหวายสวยงามนะคะ รับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะงานตีผิวไฟสวยงามมาก สวยงามมากค่ะลูกค้าค่ะเซตนี้ราคาเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ห้ามต่อนะคะเพราะว่าไม่ลดแล้วค่ะถูกแล้วค่ะเซตที่สาม หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะเซตที่สี่นะคะเป็นมาเชเต้ ใบลงลายนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดหก นิ้วนะคะความกว้าง สองจุดสาม นิ้ว สันหนา หก มิล ตัวด้ามไม้ประดู่ความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะมาพร้อมกับฝักไม้สักลมไฟนะคะเซตที่สี่ราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งค่ะเซตที่ห้าเป็นมาเชเต้ตีผิวไฟนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วความกว้าง สองจุดสาม นิ้วสันหนา หก มิลตัวด้ามไม้ประดู่ความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะเซตที่ห้าราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะเซตที่หกนะคะ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสามจุดหก นิ้วนะคะความกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วสันหนา หก มิล ตัวสันแต่งสันหยักสวยงามนะคะสันหยักนี่คือทำยากมากมือไม่เน่ไม่นิ่งจริงคือทำไม่ได้นะคะลูกค้า ค่ะมาพร้อมกับฝักของเขานะคะตัวฝักเป็นฝักไม้สัก รมไฟรัดหวายสวยงามนะคะลูกค้าเซตนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ รับประกันงานสวยตรงปกรับประกัน ความคมของใบมีดทุกเล่มนะคะลูกค้าค่ะเล่มที่เจ็ดนะคะความยาวของใบมีดอยู่ที่ สิบสามจุดหก นิ้วความกว้าง สองจุดสอง นิ้วสันหนา หกจุดห้า มิลนะคะแต่งสันหยักสวยงามเลยนะคะ ค่ะตัวด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่ความยาว ห้าจุดห้า นิ้วนะคะมาพร้อมกับฝักไม้สักนะคะ เซตนี้ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ค่ะสินค้าร้านเรามีประกันใบมีดหนึ่งเดือนรับเคลมเฉพาะใบมีดหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะรับประกันงานสวยตรงปกรับประกันความคมของใบมีดทุกเล่มสนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์